สวัสดีค่ะหนูชื่อเชอรี่5 ขวบค่ะ บอกว่าหนูฉีดวัคซีน แล้วให้เพื่อนมาฉีดด้วย ไม่เจ็บ หนูไปฉีด
ให้มารับวัคซีนกันเยอะๆใช่ไหม
ให้รับวัคซีนให้เยอะๆ เดี๋ยวติดโควิดหนูจะไปบอกเพื่อน โควิดที่เชื้อโรค
เป็นไงคะ
แล้วก็ให้ต้องให้ใส่หน้ากากห้ามเอาออกเดี๋ยวติดเป็นหวัด
อ๋อเป็นหวัด
เด็กหญิงรัชวดีเศรษฐสิทธิ์และเด็กหญิงเชรีคุนส์วัย 5 ขวบ เดินทางไปพร้อมกับคุณแม่เพื่อรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ที่ศูนย์บริการฉีดวัคซีนเคลื่อนที่ภายในวัดไทยลอสแอนเจลิสเป็นครั้งแรก หลังหน่วยงานด้านสาธารณสุขสหรัฐให้การรับรองและสนับสนุนให้มีการฉีดวัคซีนในเด็กตั้งแต่อายุ 5 ขวบขึ้นไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน
ก่อนหน้านี้กังวลค่ะว่าเดี๋ยวกลัวว่าเด็กๆจะติดโควิดจากที่โรงเรียนเพราะว่า
เราก็ต้องทำแบบนี้
เด็กค่อนข้างเยอะบางคนก็เป็นหวัดก็มาโรงเรียนบางคนใส่หน้ากากบ้างไม่ใส่หน้ากากบ้างก็มี ถ้าเรื่องฉีดวัคซีนให้เด็กนะคะก่อนหน้านี้ก็คือก็มีศึกษามาบ้างแต่โดยรวมแล้วเราคิดว่าเรามั่นใจว่าถ้าลูกเรารับวัคซีนแล้วนะคะการรับเชื้อมันจะน้อยกว่าไม่ฉีดเลยหรือว่าอาจจะไม่ติดเชื้อตรงนี้ทำให้เรารู้สึกสบายใจที่ลูกเราจะต้องไปเจอ เพื่อนๆการไปโรงเรียนหรือการเข้าฝูงชนการเดินช้อปปิ้งต่างๆนะคะทำให้การกังวลใจของเราที่เป็นผู้ปกครองเนาะน้อยลง
จุดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ชั่วคราวในวัดไทยแห่งนี้ มีเจ้าหน้าที่จากศูนย์ส่งเสริมชาวไทยหรือไทย CDC องค์กรเอกชนในชุมชนไทยที่นครลอสแอนเจลิส ร่วมกับอาสาสมัครจากสมาคมพยาบาลไทยแห่งแคลิฟอร์เนีย เดินทางมาให้บริการวัคซีนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่อมุ่งเน้นอำนวยความสะดวกและการเข้าถึงวัคซีนของชาวชุมชนไทยที่อาศัยอยู่อย่างหนาแน่นในย่านนอร์ทฮอลลีวูด โดยให้บริการทั้งวัคซีนสำหรับเด็กเยาวชนอายุ 5-17 ปี รวมทั้งวัคซีนสำหรับกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือบูสเตอร์เข็มที่ 3
คนไทยที่อยู่ในละแวกของนอร์ทฮอลลีวูดเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสนใจ นะครับในเรื่องของการฉีด booster แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราได้รับการ ไว้วางใจจากประชาชนชาวไทยในเขตนอร์ทฮอลลีวูดเนี่ยก็คือผู้ปกครองที่มีบุตรหรือลูกหลานตั้งแต่ในช่วงอายุ 5-11 ปีครับที่เราได้รับ บริการให้กับเขาเนี่ยนะครับเข้ามาฉีดที่นี่เพราะว่าอยากสอบถามเป็นภาษาไทยอยากพูดภาษาไทยเพื่อที่ให้ แน่นอนว่าลูกเขาจะได้รับการฉีดยาที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย ในเรื่องข้อมูลข่าวสารครับ
ขณะที่ชาวชุมชนไทยซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้เข้ารับวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันยอมรับว่า แม้จะรับวัคซีนบูสเตอร์ไปแล้ว แต่การเริ่มระบาดของไวรัสโควิดสายพันธุ์โอมิครอน ไวรัสกลายพันธุ์ที่พบผู้ติดเชื้อมากขึ้นในสหรัฐกำลังกลายเป็นความกังวลครั้งใหม่ที่จำเป็นต้องมีความระมัดระวังและป้องกันกันต่อไป
คือ มันก็อาจจะเป็นสายพันธุ์เดิมที่กลายพันธุ์ คือเราก็พยายามรักษา ระยะห่างแล้วก็ความสะอาด และก็สุขอนามัยของเราให้แข็งแรงเข้าไว้ก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะ น่าจะเอาอยู่ก็คงไม่น่าจะไปวิตกปริวิตกกังวลอะไรมากมายเพราะว่ารู้สึกว่ากลายพันธุ์มาหลายครั้งแล้ว ก็ยังทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยปละละเลยเราประมาทเนาะอย่างที่พระพุทธเจ้าเคยบอกไว้ว่าความประมาท พระเจ้าสอนเรื่องความประมาทถ้าเราไม่ประมาทสักอย่างหนึ่งดูแลสุขภาพให้ดีมันก็น่าจะเอาชนะได้
ถ้าจะกลัวหรือเปล่า ก็กลัวแต่มันไม่เท่ากับครั้งแรกไอ้ที่สายพันธุ์ครั้งแรกที่มา เพราะว่า น่าจะรู้วิธีที่จะรับมือกับมันแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์กับไอ้สายพันธุ์เก่า แต่ก็ไม่รู้ว่าสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันจะรุนแรงและร้ายแรงแค่ไหน
ก็กลัวอยู่ค่ะ แต่ก็ระมัดระวังอย่างดีค่ะ หมั่นดูแลตัวเองแล้วก็ไม่ออกไปพลุกพล่านตามที่ชุมชนเยอะๆใส่หน้ากากค่ะ
ก็มีส่วนหนึ่งนะคือเรายังไม่รู้ในเรื่องของตรงนี้ค่ะว่าวัคซีนเราจะครอบคลุมตรงนั้นไหมแต่จริงๆแล้วก็คือมารับวัคซีนกันดีกว่าค่ะอย่างน้อยๆก็คือเราก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งจะมากจะน้อยก็คือเรายังครอบคลุม อยากให้คนที่เรารักสุขภาพดีแข็งแรงก็เข้ามารับวัคซีนกันเยอะๆค่ะ
ข้อมูลของรัฐบาลสหรัฐระบุว่าตัวเลขของคนอเมริกันที่เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกเพิ่มขึ้นอยู่ในระดับสูงสุดในรอบ 6 เดือนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากมีรายงานการพบเชื้อโอมิครอนในหลายรัฐ โดยมีชาวอเมริกันฉีดวัคซีนครบ 2 โดสไปแล้วเกือบ 200 ล้านคน และมากกว่า 45 ล้านคนได้รับวัคซีนกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือบูสเตอร์เข็มที่ 3 ไปแล้ว แต่ก็ยังคงมีประชากรราว 60 ล้านคนที่เข้าข่ายฉีดวัคซีนได้แต่ยังคงไม่ไปรับวัคซีน สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานครับ